MIYUKI ใครตดไม่ใช่ตดแต่มันตกเนี่ยถล่มลงมาเลย หัวฉันต้องเดินหน้าต่อไป
ไหนหัวฉัน
โอ้สนุกกับภาพดูอะไรไม่จบกระเดาะลิ้นอีกแล้วจุดจบของเราใกล้เข้ามาแล้วเขาบอกเตรียมรับมือแรงกระแทกเลยทุกคน
เอ้ยเสียง ได้ เราไปจบกันเถอะ
นั่นสิ เอาละมาเสียงอะไรมาก็ไม่รู้ดูข้างหลังก่อนไม่มีอะไรนะ
มาข้างหน้า
มาข้างหน้าเหรอไม่เห็น
<chuckles> มาข้างหน้า
เห็นไหมเหมือนที่เราคาดเดาไว้เลยว่าต้องเป็นคนที่โดนทดลองอะไรสักอย่าง เปิดใช้งานเหรอเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
หมายถึงไอ้เนี่ยเหรอ หมายถึงไอ้นี่ปะ
หินพลังงานโอ้ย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 อะไรอะโอ้โหลูกกระตาแดงหน้าแดง
ไม่ใช่ เฮ้ย
ส่องไฟแดงๆรอบหัว เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่รู้รู้แค่ว่าอยู่ใกล้สีขาวแล้วไม่ตาย
งงจังเลย อยู่ใกล้สีขาวหมายถึงโคมไฟเหรอ
อือหือ
อ่ะเราอยู่โคมไฟ
มืดมากอ่ะ
แล้วยินเสียงมันเดินสับเท้า มันมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอะ อยู่ในโคมไฟก่อนไม่ตายจริงด้วยเฮ้ยมันเป็นคนที่โดนทดลองอะนะสงสารจังเลยอะ
ใช่ ไปช่วยมันดี
มีหลายตัวจริงเหรอ มาแล้ววิ่งแบบเอ้าเฮ้ยมันวิ่งเร็วมาก
อ้อ
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
สุดๆมันต้องเปิดอะไรอ่ะ มันต้องเปิดอะไรอ่ะ
เหมือนเป็น หินพลังงานอะ
ตรงกลางเนี่ยเหรอ
อุ้ยหลายตัวว่ะโดนทดลองหลายตัวเลย นั่นไงเงียบลงเฮ้ย
สงสัยอ่ะ <chuckles> โดนเหยียบ
กดลูกแก้วตรงกลาง
อ๋อมันจะเป็นอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
ก็คือก่อนอันนี้มันมีอยู่แล้วอันนึงปะหรือว่ามีคนไปกดหรือเรากดก่อนอันนี้มีใครกดหรือเปล่า
มีอยู่อันหนึ่ง ก็ที่ม้ากับมิวโกดไงที่ไปยืนออกันตรงกลางอะมาแล้วครับ
เราไม่ได้กดนะเราเปล่า
มันมากด
โอเค ไม่ทันเข้าไฟเอ้า ไหนบอกว่าไฟปลอดภัยอ่ะ
แต่ผมก็ไม่โดนนะตรงไฟอ่ะ
เอาหรอหรือเราเดินออกจากไฟเฉียดนิดนึงเหรอไฟปลอดภัยเหรอแล้วไม่เราตายวะ
อ่ะผมเจอละ เจอน้ำเงินเจอแดงแล้วเจอขาวแล้วอีกสองอันน่าจะเขียวกับเหลืองแหละดูแล้ว มันชอบใช้สีวนน่ะ
เหรอ
ไม่รู้คงว่านะคาดว่านะ
เขาเน้นแม่สีเปล่า
คงใช่สีเขียวอยู่แม่สีด้วยเหรอ
colorful <laughs>
เขียวอยู่แม่สีด้วยเหรอหลักสูตรไหนเนี่ย
ไม่ตรงไหนนะทางไหนมองไม่เห็นนะ หลักสูตรเราเองอะทำไมอะ
โคตรแย่เลย
เรามั่นใจใน skill ของเราขั้นสูง มั่วมากอย่าเอาเรื่องอย่างกันนะคะ
ทุกคนอย่าไปเชื่อนะฮะ
เขียวไม่ใช่แม่สีเอ้ยเอ้ยเดินผ่าน
ทุกคนอย่าไปเชื่อนะเขียวมันอะไรนะสีน้ำเงินสีน้ำเงินกับสี
ผสมกันไง
เหลืองวะ
น้ำเงินกับเหลืองก็เป็นเขียวเห็นป่ะอยู่ในกลุ่มแม่สีพอแม่สีผสมกับแม่สีกลายเป็นแม่สี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แม่สีผสมแม่สี <laughs> ถ้ามันผสมแล้วมันจะเรียกแม่สีทำไม
เออแม่สีผสมแม่สีทางไหนวะเนี่ยหลงทางมันมืดเกินน่ะ
ผมเจอสีเขียวแล้วนะ
มืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
มันอยู่สี่ทางอ่ะสี่ทางลูกแก้วสี่อันเลย
โอ้สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าเอาไปแล้ว
อ้าวแล้วมันมาแล้วอะเราเข้าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะตายปะ
สีฟ้าเอาไปแล้ว
เสียงมันใกล้มากเลยอะมาร์ค อ้าว เอ้ยมันเข้ามาไม่ได้ดิโอ้แล้วไปเมื่อกี้ไปทางไหนนะ โอ้ไปทางนู้นเหรอไปได้ดิ
อยู่ตรงลูกแก้วก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยวิ่งเข้าหาผีเออทำไมอ่ะ มิวทำทำไมมิว ฮึ ทำไมเราทำอะไรแบบนี้ เราควรต้องใช้สตินะ
เดี๋ยวไปหานะมาร์คเอาผีมาให้
ปุ๊ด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 โอ้มันตามมาแน่ๆด้านหลังเข้าเขียวก่อนเลยเอ๊ะมาไม่ได้อะดิวะ ทางไหนต่อวะเอ้ากลับมาอีกกลับมาอีกเออวะ <laughs> ไงต่อไปแล้วผีไปแล้ว ทางไหนวะ
ผมเจอเหลืองละ
ออกทางไหนกดดิกดเลย กดเลย
เสนอ
เสนอ
หือ
นี่ไงเก็บลูกแก้วไปแล้วต้องเอาคุณลูกแก้วปะเก็บลูกแก้ว เอาใช่ปะวะเสนอเสนอเปลวไฟเปลวไฟคืออะไรวะเสนอตรงกลางเหรอ
มิวลองตายดูสักรอบหนึ่งดิ
ต้องตายสักรอบนึงเนี่ยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
แต่มันมันเก็บลูกแก้วเอาไฟตรงกลางไปเอาไฟตรงกลางไปคือเอาไปไว้ตรงพวกตามไอ้นี่เหรอ
น่าจะไว้ตรงเทียนปะ
ตามลูกแก้วใช่ ไว้ตามลูกแก้วป่ะเพราะว่ากดตรวจที่ลูกแก้วที่เราไปทำมาได้อ่ะ
เช็คแป๊บ
มันกดตามลูกแก้วได้ทางไหนวะงงทางวะ
อย่าหนีดิ อย่าหนี
ฮะถ้าเราเหรอไม่ใช่นี่หว่านึกว่าคุยกับเรา
ก็ดึงนะอ๋อคือเก็บเปลวไฟตรงนี้มาไว้ตรงนี้โอเคเข้าใจละนี่
ใช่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 
หายไปแล้วหนึ่งโอเคโอเค ไม่ไม่ไม่มิวมิวมิวต้องตาย
ต้องตายเหรอ
เท่านั้นเลยจริงๆจริงๆเชื่อดิ
ขี้จุ
ไม่มีใครเชื่อกูอีกแล้ว
แย่ไม่ตายเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว
โอ้ดูดิดูทุกคนดู ดูทุกคนพูดไปก็ไม่มีใครเชื่องอนงอนงอนไม่รู้งอนละ
เห็นไหมเรากลับมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม อ้าวเห็นไหมกลับมาไม่ได้ว่ะเมื่อกี้สีเขียวต้องเก็บสีเขียวเอาสีเขียวมาแล้ว
งอนละ
เก็บมาดิแล้วเอ้ามันไม่อยู่ให้เก็บอ่ะ
งอนงอนไม่รู้งอน
เอานิ่งดิ
เออสีเมื่อกี้สีแดง
เอา มันไม่เก็บให้เก็บวะไม่นิ่งให้เก็บ
ใกล้จังวะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยรู้สึกหนักกว่าหนีผีก็คือเก็บเทียนเขาเอาจะเอาเขียวว่าเขียวตรงนู้นนะมันมีอ่ะ เอา อะไรวะ
เขียวแดง
โอเคเราต้องเดินแบบย้อนสินะย้อนใส่ผี เอาไม่ใช่ย้อนใส่ผีใส่เทียน
เงินขาวเหลืองแดง
เอา ตายอีกแล้วโอ้ <sighs> เก็บ
สีเหลืองเหรอ
เทียนให้มันได้สักทีเนี่ยไม่ได้สักทีเลย เฮ้ยทำไมอ่ะ ได้ยังวะ ได้ยังวะ เก็บเขียวมาแล้วหนึ่ง นี่ไง1/5นี่คือเรายังไม่เอาไปจุดใช่ คือเราเก็บเทียนมาปะหรือว่าไง
<chuckles> งอนงอนไม่รู้งอน
งอนอะไรอ่ะงอนอะไรอ่ะเป็นไรโอโอ โอเอโอเอไม่โกรธนะโอ
พูดไปไม่มีใครเชื่อเลย
คืออะไรเหรอ
เศร้า เศร้าเศร้าน่าลืมว่างอนอะไรอีกทุกคนดูทุกคนดูหลักฐานนี่มีหลักฐานด้วยนะ
คืออะไรเหรอ โอ้ โอ้โอ้โอ้งอนอะไรนะ
ฟ้องฟ้องฟ้องไม่รู้ฟ้องไม่รู้งอน <chuckles> หรือว่างอน
งอนอะไรนะงอนอะไรอ่ะโทษโทษ ก็กดโทษก็กดโทษงอนอะไรอ่ะงอนอะไร
ลืมว่างอน ลืมว่างอนอะไรด้วยทุกคนดูดู ดูไว้เลยดูนี่
โอ้ยผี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  ก็ไม่รู้อ่ะกดตู้
สีเหลืองสีเขียวสีแดงเหรอ พูดไปไม่มีใครเชื่อเลย
ว่าอะไรเหรอ
ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
โอ้ดีกันดีกันโอ้ดีกันดีกันดีกัน
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ดีกัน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 
เออคือวิธีเล่นนะก็คือให้เราเก็บเทียนไปใช่เปล่าเราก็เอาเทียนพวกนั้นน่ะไปวางตามตัวลูกแก้วสีแดงลูกแก้วอะลูกแก้วตามชนิดสีเลย
อืม อ่าฮะ
ประมาณนั้นแค่นั้นแหละ
นี่ไงเก็บมาแล้วนี่สีเขียวอันนี้สีเขียว
สีเขียวอยู่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ
วาง เรียบร้อยแล้วเหลืออีกอันเดียว
ผีมาอยู่อะสิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเก็บ
เหมียวผี
เหรอมาเหรอ
สีเหลืองอยู่นี่
ให้มันเก็บให้ได้ก่อนเนี่ยกว่าจะเก็บได้อันหนึ่ง
ถ้าเก็บได้แล้ววิ่งตามมา
แป๊บนึงนะเออได้แล้วได้แล้ว ไหนอะเอ้ยเก็บได้ยังวะได้แล้วอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ อยู่นี่ <chuckles>
เจอแต่ผีอยู่ตรงกลางไหนอะมองไม่เห็นแป๊บนึงหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้าย
ทิ้งดีไหม
หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่แป๊บนึงไหนวะ ไหนวะ
ผีมาแล้วดิ จากหน้าประตูล็อกแรกฝั่งซ้าย
หน้าประตูล็อกแรกฝั่งซ้ายโอ้อยู่นั่นเองจ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
เห็นไหม ผีมา
เออกลับดีกว่า
ผีมารอผีไปก่อน
อ้าว เก็บศพมาร์คไปคนนึงแล้วปะ
ไปมานี่ ตามมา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 
มันเหมือนเรามีเป็นทีมไงถ้ามีคนนึงตายก็อย่างน้อยก็ต้องเลือกสักคนนึง
ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวาเจอแล้ว
ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวา
อ่ะให้วางแล้วกัน
เออ อ่ะวาง
สุดท้าย
เย
เรียบ้ร้อย
คนสุดท้ายสวย
ดีนะไม่วาง
โอ้ทางตรงนู้นใช่อ่ะเอาแบบหนึ่งกันหนึ่งกันหนึ่งผีมาผีมาผีมา
อ๋อลูกบอลสีดำเนี่ยเหรอ เออถ้าวิ่งมาตรงลูกบอลแล้วมันไม่จับหรอก
เอาเหรอแต่เมื่อกี้มันมาถึงจะถึงแล้วเฮ้ยสีดำ
อ่า ลูกบอล safe zone อ่ะใครอยากกดก็กด
เปิดกดแหละ
teleport เออ
เย่ไม่เชื่อ ไอ้มีคนไม่เชื่ออีกแล้ว
เย่ เย่โป้งโป้ง <chuckles>
เฮ้ย
ไหนดูซิเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคน
เฮ้ย นี่มันเหรอ
มันคือ
มันคืออะไรนี่ ว้า
ตาย
มาไหนอีกอะ อุ้ย
จบ
จบแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรค้างไม่ค้าง <chuckles> มาโชว์ไอ้ที่รออยู่ก็คือรอแบบเผื่อมีแบบฉากแบบลืมตามาเจออะไรไม่มีไม่มีดูแล้ว
งอ โอ
<chuckles>
้คือเหมือนกับว่าก่อนนี้เขาโอ้เสียงโหล
ไปจบ
<laughs> คือเหมือนกับว่าก่อนนี้เขาปูมาว่าอารมณ์ประมาณแบบเอ้ยฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับ
อือฮึ อืม
จะมีคนที่ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรไซๆอะไรสักอย่างปะ
อืม
เออ SS อะไรสักอย่างอะเซหรืออะไรสักอย่างอะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองเอามนุษย์มาทดลองหรือเปล่าที่เขาบอก
อืมใช่
อืมเนาะ
ก็น่าจะเป็นเราด้วยแหละเราด้วยอะดูแล้วอะ
เราเหรอเราน่าจะกำลังแบบจะโดนทดลองปะแล้วเราก็หนีออกมา
เราเหมือนเราเป็นตัวทดลองมากกว่านะตัวที่แบบว่าไปทดลองคนอื่นเขาอะ
อ๋อเราน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในทีมเขาหรือเปล่าแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันทดลองกับมนุษย์ที่แบบ
อืม
ถึงขั้นนั้น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หรือเปล่า
ทุกคน
ฮึ
ดูตั้งแต่ part แรกไล่มา
<laughs> เฮ้ยแต่ครั้งแรกคือจู่ๆเราตกหลุมแล้วตกหลุมลงมาไงเรายังไม่รู้เรื่อง
<chuckles> เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเมื่อกี้คือแบบ
ใช่ไหม
มันเข้าใจแล้วแล้วตอนนี้งงอีกแล้ว
<laughs>
<chuckles> ไม่เข้าใจอีกแล้ว
เราเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จิ้งจกแต่เป็นเพื่อนจิ้งจกอ๋อเหมือนอารมณ์แบบจิ้งจกเป็นเพื่อนเราคอยปกป้องเราด้วยอ่ะ
ไม่ตอนแรกมันไล่กัดเรานะ
เป็นไปได้ อืมแต่ตอนแรกอาจจะอารมณ์แบบว่าโดนแบบ เรียกว่าไงอ่ะโดนบังคับไม่ใช่อารมณ์ไม่ดีดิ <laughs> โดนบังคับไงเขาอาจจะมีแบบ
อารมณ์ไม่ดี <chuckles> จิ้งจกอารมณ์ไม่ดี
เออเป็นเครื่องบังคับสมองหรืออะไรแบบนั้นนะแต่ว่าจิ้งจกเขาอาจจะได้สติกลับมานิดนึงว่าเฮ้ยฉันต้องปกป้องเพื่อนของฉัน
ก็เลยกลับมาอารมณ์ดี
อะไรแบบนั้นไหม เออก็เออ อะไร
ขอบคุณครับ <chuckles> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ
เอาเป็นว่า ใช่ chapter หน้าที่กำลังจะมาไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่แต่ chapter นั้นน่าจะเป็นอะไรที่กระจ่างกว่านี้นะคะ
กระจาย
<laughs> กระจ่างค่ะไม่ใช่กระจายจะบ้าเหรอ
นั่นเป็นอะไรที่กระจายกว่านี้นะทุกคนเนี่ย
อืมก็เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องในคราวนี้ตอนนี้เรามาถึง chapter ที่4แล้วถ้าเกิด chapter ที่ <laughs> และถ้าเกิด chapter ที่5มาเมื่อไหร่พวกเราทั้ง3คนก็จะกลับมากันอีกครั้งค่ะและแน่นอนว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MIYUKI และก็คุณ Koori ด้วยนะคะ
ไม่รู้จะพูดว่าไงดี <laughs>
สรุปให้ง่ายๆอย่าเชื่อไอ <laughs> อย่าไปเชื่อไอค่ะ
เย่ โคตรแย่เลยทุกคนดูดิดูดิทุกคนผมโดนบูลลี่อ่ะ
ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บุย